สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะค่ะวันนี้แม่บ้านไซปรัสจะพาเพื่อนๆไปปิกนิกที่ชายทะเลค่ะ ก็คือเขาจะมีที่ให้คนปิกนิกตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ คันนี้ค่ะเอาครกมาด้วยนะคะ ครกกับสากค่ะ เดี๋ยวเราจะตำส้มตำนะคะค่ะวันนี้เราปิกนิกกันนะคะ
มันฉุนนะว่ามัน มีเพื่อนเยอะ หนูต้องใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่ชูรสมาดิ
ส้มตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวเรามากินกันนะคะ
โอ้มองไม่เห็นอะไรเลยดำเป็นปี ย้อนแสง
ส้มตำน่าทานไหมคะค่ะนี่ค่ะ ฝีมือตัวเองล้วนๆ
อืม อืม อร่อยมากนะคะ แต่เส้นมันเย็นไปหน่อยนึง ไว้ตั้งแต่เมื่อวาน อืม อืม ชิมนะ ชิม อืมขโมยผักก่อน ช้อนเลย แล้วมันช้อนกลางหนูล่ะ เขาต้องย้ายมาแน่นอนเลย
คิดว่าเขารอโต๊ะนี้เหรอ
ถ้าเราไปเขาต้องย้าย
สวยมากเลยอ่ะ